ที่คุณทักษิณพูดแสดงว่าไม่ได้หมายถึงรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมคะ
ผมไม่ทราบครับ ผม อยู่ในการเมืองมานานนะครับไม่เคย หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วบางทีบางเรื่องก็ ผมว่าถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยกันไปสำคัญคืองานที่เราต้องทำให้กับประเทศในเวลานี้
จาก
ที่คุณทักษิณพูดแสดงว่าไม่ได้หมายถึงรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมคะ
ผมไม่ทราบครับ
จากสัมมนาพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณพูดนะคะจะทำให้พรรคร่วมรัฐบาลหวาดระแวงกันไหมในการทำงาน
แต่สัปดาห์ที่ผ่านมา
เอางี้ผมไม่ถามพรรคอื่นคงไม่ได้นะครับถ้าถามผมในฐานะเลขาธิการพรรคเนี่ย ผม อยู่ในการเมืองมานานนะครับไม่เคย หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วเรามีโจทย์มีภารกิจที่สำคัญที่ต้องทำนะครับ บางทีบางเรื่องก็ ผมว่าถ้าเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยกันไปสำคัญคืองานที่เราต้องทำให้กับประเทศในเวลานี้แล้วทุกคนก็งานก็ยากอยู่แล้วแข่งกับเวลานะครับผมว่าทางที่ดีก็จับมือกันทำงานดีที่สุดครับ
จากจุดยืนของรวมไทยสร้างชาติกฎหมายสำคัญต่างๆ ที่ดูเหมือนยังความคิดเห็นไม่ตรงกันทั้งEntertainment Complex หรืออะไรหลาย ๆ อย่างตรงนี้ค่ะ
ผมไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ย
แก้รัฐธรรมนูญ
ผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับจริงๆในที่ประชุมครม.วันนั้นเนี่ย ผมอยู่นะ และผมก็เป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งที่พูดสนับสนุนพรก.2 ฉบับเพราะผมมองว่าเป็นโอกาส สำคัญของประเทศแล้วเกี่ยวกับกระทรวงอุตสาหกรรมด้วยเพราะการเก็บไอ้ global minimum tax เนี่ยให้เป็นไปตาม commitment ที่เรามีกับ OECD Pillar 2เนี่ยนะครับพอเก็บมาแล้ว แล้วรอช้าไม่ได้เพราะถ้าเลยรอบภาษีนี้ไปก็รออีก1ปีนะครับถ้าไม่วางเกณฑ์ให้ถูกต้องเนี่ยเราจะสูญเสียการลงทุนในประเทศเราก็อยากก็ลงทุนในประเทศก็เก็บไหนๆจะไปเสียที่อื่นแล้วก็มาเก็บในบ้านเราแต่เก็บเสร็จเนี่ย เงินตรงนี้ ตัวพรก.ที่2ก็คือไปใส่ในกองทุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันก็จะได้นำเม็ดเงินตรงนี้ไปต่อรองกับบริษัทที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ให้สิทธิประโยชน์เสร็จแล้วเนี่ยจะช่วยธุรกิจของคนไทยยังไงจะให้มีการจ้างงานในงานที่มีคุณภาพเป็นงานที่มีทักษะสูงยังไงมีการส่งต่อเทคโนโลยียังไงผมได้พูดในที่ประชุมว่าผมสนับสนุนนะครับแล้วก็เป็นมีข้อสังเกตส่วนตัวด้วยในมุมที่ผมเป็นฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมขอว่าการใช้เงิน ของกองทุนเพิ่มขีดความสามารถเนี่ยใช้สิทธิประโยชน์ใหม่อันนี้เป็นอาวุธอีกตัวหนึ่งนอกจากเดิมที่มีสิทธิประโยชน์ด้านภาษีอยู่แล้วตอนนี้มีกองทุนเพิ่มขีดเอาเงินก้อนนี้ ไปดึงนักลงทุนใหม่ๆมาได้แต่ โจทย์สำคัญคือดึงมาแล้วประเทศไทยต้องได้ประโยชน์คนไทยต้องได้ประโยชน์อันนี้เป็น คอมเมนต์เป็นข้อสังเกตที่ผมให้ไว้ในที่ประชุมนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกผมเองก็ไม่คิดว่า จะมีปัญหาอะไรแล้วตัวเราเองก็ยังทำงานเต็มที่อยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีประชุมครม.แล้วครับ
ในส่วนแก้รัฐธรรมนูญนิรโทษกรรมเอง ของรวมไทยค่ะยังเหมือนเดิมไหมคะจุดยืน
เรายืนชัดเจนมาตลอดเป็นเงื่อนไขที่เรา ร่วมรัฐบาลนะครับว่าต้องไม่สังฆกรรมกับพวกที่ไปพยายามที่จะออกกฎหมายเรื่อง112นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ยแน่นอนที่สุดก็ต้องไม่ไปเกี่ยวโยงกับเรื่อง112ไม่เกี่ยวกับเรื่อง112ไม่เกี่ยวกับเรื่องทุจริตไม่เกี่ยวกับเรื่องอาญาร้ายแรงเป็นจุดยืนที่เราแสดงไว้ตั้งแต่ต้นเป็นเงื่อนไขที่เราเข้าร่วมรัฐบาล เท่าที่ผมทราบเนี่ยทุกพรรค พรรคร่วมพรรคหลักพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยทุกพรรคนะครับที่รวมตัวกันเป็นรัฐบาลวันนี้ก็ honor ตรงนี้ให้เกียรติกับ จุดยืนที่มีการ commit ไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ